สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
สายลมหนาวพัดสะบัดผ่านทุ่งหญ้าสเตปป์อันเวิงว่าง โลกทั้งใบถูกร้อยรัดด้วยความเย็นยะเยือกจากปลายยุคน้ำแข็ง ผืนแผ่นดินในยุโรปและเอเชียตอนเหนือยังไม่หลุดพ้นจากเงื้อมมือของน้ำแข็งที่เกาะกินมานับพันปี และท่ามกลางหิมะที่ปกคลุมผืนดินนี้ มีอสุรกายผู้เงียบขรึมแห่งยุค Stepped Mammoth ยักษ์ขนยาว ผู้ย่างก้าวอย่างสงบในโลกที่โหดร้าย เสียงหายใจแรงของมันกลายเป็นไอน้ำลอยกระจาย ลมหายใจหนักแน่นนั้น สะท้อนถึงร่างกายที่ใหญ่โต มันสูงกว่า 4 เมตร หนักกว่า 10 ตัน และมีงายาวคดอย่างงดงาม ความโค้งนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อโชว์ แต่มันคืออาวุธและเครื่องมือในการพลิกหิมะเพื่อหาอาหาร ต้นหญ้าแห้ง เศษไม้ และตะไคร่น้ำที่แอบซ่อนอยู่ใต้พื้นเย็นเยือก เจ้า Stepped Mammoth ตัวนี้เดินทางร่วมกับฝูง ฝูงของมันมีทั้งแม่ ลูก และผู้นำผู้แข็งแกร่ง หัวหน้าฝูงมีงาขนาดมหึมาแตกปลายจนดูคล้ายงาช้างที่ผ่านศึกมานับพันปี มีแผลเก่าๆอยู่บนร่าง ซึ่งเกิดจากการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งกับตัวผู้ตัวอื่น มันเป็นผู้คุมกฎและผู้ปกป้องฝูงจากผู้ล่าทั้งหลาย เมื่อฤดูหนาวเข้าสู่ช่วงเข้มข้น ท้องฟ้าไม่เปิดมาหลายวัน หิมะยังคงโปรยลงมาอย่างต่อเนื่อง กลิ่นของพายุใหญ่กำลังจะมา ฝูงแมมมอสเริ่มเคลื่อนพลออกจากที่ราบสูง ลงสู่หุบเขาที่ลึกกว่า ซึ่งมีแนวต้นสนหนาแน่นปกคลุมไว้ มันเป็นที่ลี้ภัยในยามพายุ โพรงลมที่ช่วยลดแรงลม และเป็นที่หลบภัยของสัตว์อีกหลายชนิดในช่วงเวลานี้ของปี ระหว่างทางพวกมันพบฝูงสัตว์อีกกลุ่ม Stepped Bison วัวป่าเขายาว ที่อยู่ร่วมถิ่นกันมาช้านาน พวกไบซันมักจะหลีกทางให้แมมมอส เพราะรู้ดีถึงพลังของสัตว์เหล่านี้ และในบางครั้ง ฝูงสัตว์ใหญ่ทั้งสองชนิดก็เดินทางร่วมกันชั่วคราว เพราะการรวมกลุ่มคือหนทางรอดในฤดูอันโหดร้าย ท่ามกลางขบวนยักษ์ เด็กแมมมอสตัวเล็กวิ่งเล่นกับหิมะบ้าง ล้มลงบ้าง แล้วก็ลุกขึ้นมาเดินต่อ ทว่าเสียงกรีดร้องของมันก็บังขึ้นเมื่อเหยียบลงไปบนแผ่นน้ำแข็งบางๆ ขาร่วงลงไปครึ่งตัว มันดิ้นทุรนทุราย แม่ของมันส่งเสียงร้องคำราม วิ่งฝ่าหิมะไปหาลูกโดยไม่ลังเล เธอใช้งวงอันแข็งแรงลากลูกขึ้นจากน้ำแข็ง ก่อนจะกอดรัดมันด้วยลำตัวเพื่อถ่ายเทความอบอุ่น ผู้ล่ากำลังจับตามองอยู่ในความเงียบ จากบนหน้าผาไม่ไกลนัก เงาร่างของสิงโตถ้ำ Cave Lion ตัวหนึ่งเฝ้าดูฝูงแมมมอธอยู่ด้วยดวงตาเรียบเฉียบ มันไม่ได้อยู่คนเดียว มันไม่โดดเดี่ยว ฝูงของมันซ่อนตัวอยู่รอบบริเวณ มันรู้ดีว่าการล่าแมมมอธผู้ใหญ่คือหายนะ แต่ถ้าเป็นลูกล่ะ โอกาสอันงดงาม กลิ่นของความสิ้นหวังกับความไม่มั่นคงในฝูงเริ่มคละคลุ้ง ท่ามกลางลมหิมะที่พัดแรงขึ้น เสียงคำรามเบาๆจากด้านหลังฝูงทำให้แมมมอธหัวหน้าต้องหยุดฝีเท้า ดวงตาเก่าที่เคยเห็นพายุหลายสิบฤดู จับจ้องมาที่ต้นไม้แนวหนึ่ง มันรู้ว่ากำลังมีบางสิ่งจ้องมองจากในเงามืด
พายุหิมะมาเร็วกว่าที่พวกมันคาดไว้ ฟ้าเปลี่ยนสีจากขาวซีดเป็นเทาหนักในเวลาไม่ถึงชั่วโมง สายลมเย็นจัดพัดกระหล่ำเข้ามาแทบไม่หยุด ทัศนวิสัยแคบลงจนมองได้ไม่เกิน 19 ฝูงแมมมอธที่เคยกระจายตัวต้องเบียดเข้าหากัน เพื่อป้องกันลมหนาว ลูกอ่อนถูกผลักเข้ากลางฝูง ขณะที่ตัวเต็มวัยยืนล้อมเป็นเกราะกำบัง แม้จะมีขนหนาหลายชั้นและไขมันใต้ผิวหนังมหาศาล Stepped Mammoth ก็ยังต้องเผชิญกับความหนาวเย็นสุดขีดที่ท้าทายทุกการมีชีวิต แม่แมมมอธใช้ลมหายใจอุ่นเป่าที่ลูกเป็นระยะ เสียงคำรามต่ำๆจากพวกมันไม่ใช่สัญญาณเตือนภัย แต่เป็นเสียงปลอบประโลมท่ามกลางความมืดมิด ในสภาพอากาศเช่นนี้ ทุกสิ่งเคลื่อนไหวช้าลง กล้ามเนื้อแข็งแกร่ง พลังงานถูกเผาผลาญมากขึ้น การเดินทางที่เคยใช้เวลาเพียงครึ่งวัน กลับกินเวลายาวนานกว่าหลายเท่า มันคือการเดินทางผ่านกำแพงน้ำแข็งที่มองไม่เห็นจุดจบ แล้วเส้นทางก็เริ่มแยกออก ผืนหิมะที่เคยแข็งตัวแน่น เริ่มมีรอยแยกใต้เท้า ราวกับเตือนบางสิ่งที่อยู่ข้างล่าง น้ำแข็งบางลงเพราะธารน้ำแข็งใต้ดินที่เคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา แมมมอสผู้นำฝูงหยุดฝีเท้ากระทันหัน มันยกงาขึ้น ดมอากาศ ใช้เท้าหน้าตบเบาๆบนพื้นเพื่อทดสอบความแข็งแรง การนำฝูงในยุคน้ำแข็งไม่ใช่แค่เรื่องของพละกำลัง แต่มันคือการอ่านแผนที่จากกลิ่นลมและเสียงที่แทบไม่มีใครได้ยิน เสียงน้ำกรุบกรับจากใต้ธารบอกให้รู้ว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัย มันส่งเสียงต่ำยาวเรียกให้ฝูงเปลี่ยนทิศ และทุกตัวก็ทำตามทันทีโดยไม่มีข้อสงสัย จากมุมสูงของภูเขา มนุษย์โบราณกลุ่มหนึ่งเฝ้าดูแมมมอธผ่านม่านหิมะ พวกเขาเป็นนักล่าที่ช่ำชอง ถือหอกปลายหิน และคลุมร่างด้วยหนังสัตว์ที่ตายแล้ว เสียงของพวกมันเบาราวกับเงา การล่าแมมมอธไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาทำบ่อยนัก เพราะมันอันตรายเกินไป แต่เมื่อเห็นลูกอ่อนของฝูงนี้ พวกเขาเริ่มเดินลงจากเขา ลมหิมะอาจบดบังวิสัยทัศน์ของสัตว์ แต่กลิ่นของมนุษย์ไม่เคยรอดพ้นจมูกของแมมมอสแม้จะอยู่ใต้หิมะกี่เมตร กลิ่นควันไฟ เศษเนื้อแห้ง หรือเหงื่อบนหนังสัตว์ที่คลุมร่างก็ยังหลงเหลือ หัวหน้าฝูงหยุดฝีเท้าอีกครั้ง ขยับตัวบังลูกเล็กไว้ มันไม่ได้หวาดกลัวนักล่าทั้งหลาย แต่ประสบการณ์หลายฤดูของมันบอกว่าไม่ควรเสี่ยง เสียงงาเสียดสีกันเบาๆของตัวผู้ในฝูง เป็นสัญญาณเตือนเงียบถึงการระวังภัย ฝูงทั้งหมดเริ่มเร่งฝีเท้าฝ่าหิมะหนาอีกครั้ง ทางเดินในพายุนี้ไม่มีคำว่าง่าย และไม่มีเวลาสำหรับความผิดพลาด แม้จะมีพละกำลังมากเท่าใด แมมมอสก็ยังต้องพึ่งพาความรู้เก่าแก่ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ความรู้เรื่องลม เรื่องพื้นน้ำแข็ง เรื่องเส้นทางที่แม้จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ยังมีลายแทงในสัญชาตญาณ หิมะยังคงตกต่อไปไม่หยุด รอยเท้าของแมมมอสที่เคยชัดเจนเริ่มเลือนรางในสายตาโลก แต่สำหรับพวกมันทุกย่างก้าวคือประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์ที่ยังไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อเวลา
หิมะเริ่มซาลงในช่วงเช้า ท้องฟ้าเปลี่ยนจากหม่นมัวเป็นสีเทาอ่อน แสงแดดบางเบาเริ่มสาดผ่านเมฆหนาให้พื้นป่าอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย พื้นดินที่เคยแข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็งเปียก ร่องรอยของการเดินทางเมื่อคืน เผยให้เห็นเส้นทางที่ฝูงแมมมอธทิ้งไว้เบื้องหน้า พวกมันมาถึงเขตป่าผสม ที่ซึ่งต้นสนและเบิร์ชขึ้นสลับกับที่ราบโล่ง บริเวณนี้ไม่ใช่เพียงจุดพัก แต่เป็นคลังอาหารธรรมชาติแห่งฤดูหนาว ต้นไม้น้อยใหญ่ที่อยู่ใกล้ลำธารน้ำแข็ง ยังคงมีเปลือกที่กินได้ เถาวัลย์บางชนิด และตะไคร่เขียวขจี ที่พวกแมมมอธสามารถใช้เขี้ยวกระชากลงมาอย่างชำนาญ แมมมอธไม่ได้เป็นเพียงสัตว์กินพืชไร้แบบแผน พวกมันมีวิธีเลือกอาหารเฉพาะ พวกมันรู้ว่าต้นไม้ชนิดไหนเปลือกบาง ต้นไหนมีตะไคร่น้ำสะสมใต้ร่มเงา และต้นไหนที่กลิ่นเปรี้ยวบ่งบอกถึงเชื้อราที่ไม่ควรกิน การเอางาเกี่ยวต้นไม้ให้หัก แล้วใช้เท้ากระทืบซ้ำก่อนแทะเปลือกด้านใน เป็นภาพที่ทำให้รู้ว่า Stepped Mammoth ไม่ใช่เพียงยักษ์ใหญ่ แต่คือวิศวกรแห่งป่า ในขณะเดียวกัน พื้นป่าก็มีผู้มาเยือนอื่นๆ เช่นกัน กลุ่มหมาป่าโบราณ หรือแคนิสไดรัส หรือที่มนุษย์เรียกกันในภายหลังว่า dire wolf เร่ร่อนตามรอยแมมมอธด้วยความหวังจะเจอซาก หรือแม้แต่โอกาสจู่โจมตัวอ่อนของฝูง แม้หมาป่าจะไม่สามารถล้มแมมมอธเต็มวัยได้ แต่ด้วยความอดทน การซุ่มรอ และการรวมฝูง มันสามารถพลิกสถานการณ์ได้ในบางครั้ง เสียงกรอบแกรบของกิ่งไม้ที่หักใต้เท้าหนาๆของแมมมอธตัวหนึ่งทำให้หมาป่าในเงามืดสะดุ้ง หัวหน้าฝูงแมมมอธรู้สึกถึงบางสิ่ง มันยืดตัวให้สูงขึ้น งาแผ่กว้าง หูตั้ง เสียงร้องต่ำๆจากลำคอ ถูกเปล่งออกมา กระตุ้นฝูงให้เตรียมตัว ทุกตัวหยุดกินแล้วหันหน้าสอดส่องป่ารอบตัวทันที แผ่นดินที่เคยเงียบงัน กลับเต็มไปด้วยแรงตึงระหว่างผู้ล่าและผู้ถูกล่า หมาป่าไม่ได้เคลื่อนเข้าใกล้ แต่ก็ยังวนเวียนอยู่ไม่ไกล พวกมันกำลังรอจังหวะ เหมือนนักรบที่รอให้ศัตรูพลาดเพียงก้าวเดียว แต่แล้วเสียงคำรามจากแมมมอธตัวผู้ที่เคยเงียบที่สุดก็ดังขึ้น มันพุ่งเข้าหาฝั่งป่าที่มีเงาวูบไหว งายาวตวัดลงกับพื้น จนเกิดเสียงฟาดหิมะ ทุกอย่างเงียบลงอีกครั้ง แล้วหมาป่าทั้งฝูงก็ถอยกลับเข้าสู่ความมืด การแสดงพลังของแมมมอธไม่ใช่เพื่อการล่า แต่มันคือภาษาของการอยู่รอด มันเตือนให้รู้ว่า แม้ในดินแดนที่โหดร้าย สัตว์กินพืชก็ไม่ใช่เหยื่อที่อ่อนแอเสมอไป และท่ามกลางเงาไม้ในป่าฤดูหนาวนี้ แมมมอธยังคงยืนหยัดด้วยความอดทน องอาจ และภายใต้ขนหนาไหลนั้น มีหัวใจที่เต้นเพื่อชีวิตเสมอ
แดดอ่อนของฤดูหนาวเริ่มทอดผ่านยอดไม้ ลำแสงตกกระทบลงบนผิวของงาแมมมอธที่มีรอยขูดขีดนับไม่ถ้วนจากฤดูชีวิตอันยาวนาน แสงสะท้อนเป็นเงาโค้งเหมือนดาบโบราณ แมมมอธตัวผู้หัวหน้าฝูงยืนเฝ้าอยู่ด้านหน้า ขณะที่ฝูงยังคงพักผ่อนภายใต้เงาไม้และกินอาหารอย่างระมัดระวัง ในระยะไกล กลุ่มเงาเงียบๆเคลื่อนไหวท่ามกลางหิมะที่ยังไม่ละลาย มนุษย์ยุคหินกลุ่มเล็กๆกำลังคืบคลานเข้ามา พวกเขาไม่ใช่เพียงนักล่า แต่เป็นนักวางแผนที่มีสัญชาตญาณสูงเช่นกัน คนกลุ่มนี้เคยพบแมมมอธมาก่อน เคยล่า เคยล้มมันลง แต่กว่าจะได้เนื้อได้งา พวกเขาต้องสังเวยคนในกลุ่มแทบทุกครั้ง งาแมมมอธไม่ใช่เพียงแค่ของมีค่า แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและความตาย มันใช้ทำหอก ด้ามอาวุธ ศิลปะ เครื่องประดับ แม้กระทั่งของบูชา คนในยุคนั้นรู้ว่าการล้มแมมมอธหนึ่งตัวไม่ใช่แค่การฆ่าสัตว์ตัวใหญ่ แต่มันคือพิธีกรรม การเดิมพันชีวิตเพื่อชนะใจวิญญาณแห่งน้ำแข็ง คนแก่ในเผ่าเคยกล่าวไว้ว่า แมมมอธมีดวงตาของผืนดิน หากเจ้ามองมันด้วยความโลภเจ้าอาจถูกกลืนไปพร้อมกับหิมะ นักล่ากลุ่มนี้ไม่ประมาท พวกเขาคอยติดตามฝูงแมมมอธมาหลายวัน รอให้ฝูงเหนื่อย รอให้ลูกแมมมอธหลงฝูงหรือบาดเจ็บ แต่โชคไม่เคยเข้าข้างพวกเขา หัวหน้าฝูงฉลาดเกินไป และฝูงก็สามัคคีเกินกว่าจะแตกแถว ขณะที่แมมมอธพักผ่อน ฝูงนกกาก็ปรากฏตัว บินวนอยู่เหนือพื้นที่ร้างด้านหลัง เป็นสัญญาณธรรมชาติที่ไม่ควรมองข้าม เพราะนกพวกนี้มักจะปรากฏเมื่อมีซาก หรือมีสิ่งกำลังจะตาย หัวหน้าฝูงแมมมอธชะงักงันอีกครั้ง งาแผ่กว้าง อากัปกิริยาของมันทำให้แม้แต่ลูกเล็กในฝูงก็หยุดเคี้ยวใบไม้ ไม่นานนัก กลิ่นควันจางๆก็มาตามลม เป็นควันจากค่ายพักของมนุษย์ที่ตั้งอยู่ห่างไปไม่ถึงครึ่งกิโลเมตร แม่แมมมอธบางตัวส่งเสียงต่ำ เรียกลูกเข้ามาชิดตัว มันคือเสียงของความกังวลที่แม้จะพูดไม่ได้ แต่สื่อถึงกันอย่างลึกซึ้งในฝูง มนุษย์ไม่ปรากฏตัวตรงๆ พวกเขาแค่ทิ้งเงาเอาไว้ที่ขอบทุ่ง หอกที่ปักในหิมะ ลายนิ้วบนก้อนหินและเถ้าถ่านในกองไฟ คือคำประกาศไกลๆว่าเรายังอยู่ และเรากำลังดูอยู่ แมมมอธไม่เข้าใจภาษาเหล่านั้น แต่มันรู้ดีถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ หัวหน้าฝูงตัดสินใจย้ายจุดพักเร็วกว่าที่ควร มันส่งเสียงคำรามยาว ฝูงทั้งหมดเริ่มขยับตัวอีกครั้ง เสียงฝีเท้าหนักๆบดหิมะดังขึ้นเป็นจังหวะพร้อมกับก้าวใหม่ที่มุ่งสู่หุบเขาเบื้องล่าง พวกมันเลือกจะถอย ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่ในดินแดนแห่งนี้ผู้ที่อยู่รอดได้ยาวนานที่สุด ไม่ใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่คือผู้ที่อ่านใจศัตรูได้ลึกที่สุดต่างหาก
ท้องฟ้าเริ่มเปิดเมื่อฝูงแมมมอธเข้าสู่แนวเทือกเขาเบื้องล่าง บริเวณนี้คือดินแดนแห่งหุบผา ร่องน้ำแข็งเก่า และธารหินที่เคยเป็นทางไหลของแม่น้ำโบราณ พื้นดินที่นี่ไม่ปกคลุมด้วยหิมะหนาเหมือนที่ราบด้านบน แต่กลับเต็มไปด้วยรอยแยกเล็กๆ และแผ่นหินลื่นราวกับถูกขัดมาแล้วนับล้านปี ฝูงแมมมอธเคลื่อนตัวช้าลง พวกมันต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะแม้ขาจะใหญ่และกล้ามเนื้อจะมหาศาล แต่พื้นหินที่ไม่แน่นอนสามารถหักหลังสัตว์ได้ทุกเมื่อ แม้แต่แมมมอธที่เชี่ยวชาญในภูมิประเทศก็ยังต้องย่ำเท้าด้วยความรอบคอบ เสียงฝีเท้าที่กระทบกับหิน ดังกังวานสะท้อนในหุบเขาเป็นจังหวะ ราวกับกลองรบโบราณ บางตัวใช้เท้าขุดเศษพืชจากรอยร้าว บางตัวหยุดสูดลมจากปล่องหินสูง พวกมันกำลังค้นหากลิ่นน้ำ กลิ่นมอส หรือแม้แต่เสียงของโลกเบื้องล่าง ลูกแมมมอธตัวหนึ่งส่งเสียงร้องหงิงๆเบาๆ เพราะสะดุดล้มในช่องร่องน้ำแข็งที่ยังละลายไม่หมด มันไม่เจ็บนัก แต่อากาศที่เย็นจัดกับร่างที่เปียกทำให้เริ่มสั่น หัวหน้าฝูงเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว ใช้งวงพลิกก้อนหินที่อยู่ใกล้ๆ แล้วควานหาหญ้าแห้งใต้เงาไม้ ก่อนจะปัดให้สะอาด แล้วกลบตัวลูกไว้บางส่วนเพื่อให้ร่างอุ่นขึ้น สายตาของมันมองผ่านไกลออกไป เห็นผืนราบสีเข้ม ซึ่งไม่มีหิมะปกคลุม เป็นโขดหินตะวันตก พื้นที่หายากที่ความร้อนจากเปลือกโลกด้านล่างทำให้ผิวดินละลายหิมะอยู่ตลอดปี กลุ่มแมมมอธเคยมาเยือนที่นี่เมื่อ2ฤดูหนาวก่อน และมันจำกลิ่นได้ดี พวกมันเริ่มเร่งฝีเท้าอีกครั้ง คราวนี้เร็วขึ้นและมีเป้าหมายชัดเจน ขณะที่ฝูงเคลื่อนตัวไปตามแนวหน้าผา เงาร่างหนึ่งปรากฏบนเนินหินสูง มันคือมนุษย์ เด็กหนุ่มคนหนึ่งจากกลุ่มล่าสัตว์ เขาไม่ได้มาพร้อมหอก แต่ถือเพียงกระบอกไฟและถุงหนัง เขาไม่ได้ตั้งใจล่า แต่ดูเหมือนแค่เฝ้าดู เขาเคยเห็นแมมมอธจากระยะไกล แต่วันนี้คือครั้งแรกที่เขาได้เห็นงายักษ์เคลื่อนไหวต่อหน้า เขาเบิกตาโพลง มือกำแน่นไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นความประทับใจลึกๆที่อาจจะอธิบายไม่ได้
แมมมอธหัวหน้าหันมาสบตากับมนุษย์คนนั้นเพียงชั่ววินาที ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหวใด ๆ เกิดขึ้น ทั้งสองต่างหยุดนิ่งเหมือนภาพวาดบนผนังถ้ำ แล้วแต่เป็นฝั่งมนุษย์ที่ก้าวถอยหลัง เขาย่อตัวลง วางกระบอกไฟลงบนหิน แล้วหายไปจากสายตา เหลือเพียงกลิ่นควันลอยจางๆ กับความเงียบงันของภูเขา แมมมอธไม่ได้ไล่ตาม ไม่ได้ส่งเสียงเตือน มันแค่หันกลับไปเดินต่อ พร้อมฝูงที่เริ่มเคลื่อนไหวไปสู่พื้นที่อบอุ่นด้านล่าง รอยเท้าขนาดยักษ์บนธารหินยังคงชัดเจน บอกเล่าเรื่องราวของสายพันธุ์โบราณที่ไม่เพียงแต่เดินทางเพื่ออยู่รอด แต่มันมีตัวตนบนโลกใบนี้ในแบบที่ยิ่งใหญ่ และงดงามเกินกว่าจะลืม อากาศเริ่มเปลี่ยนอีกครั้ง เมื่อแมมมอสเข้าสู่โซนหุบเขาระหว่างทวีป ที่ซึ่งทุ่งหญ้ากึ่งน้ำแข็ง กับป่าต้นสน ตัดกันเป็นลายด่างบนผืนดิน แม้พื้นดินจะยังเปียกชื้นและเต็มไปด้วยโคลนจากน้ำแข็งที่ละลาย แต่ในความยากลำบากนั้นเอง คือแหล่งชีวิตมหาศาล พืชที่ฝังตัวอยู่ใต้หิมะหลายเดือนเริ่มผลิใบใหม่ กลิ่นของรากไม้สดๆ ลอยคละคลุ้งในอากาศ แมมมอสตัวแม่หลายตัวเริ่มมีอาการตื่นตัว เพราะในเวลานี้ของปี มันคือฤดูที่ลูกในท้องเริ่มดิ้นแรงที่สุด ฝูงที่เราเฝ้าติดตามมา นั้นมีแมมมอสตั้งครรภ์อยู่3ตัว หนึ่งในนั้นเริ่มชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัด ทุกย่างก้าวของเธอ เหมือนต้องต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงมากกว่าปกติ หัวหน้าฝูงมักเดินเคียงข้างเธอในระยะที่พอจะคุ้มกันได้ มันไม่ใช่คู่ผสมพันธุ์ แต่ในโลกของแมมมอส การอยู่ร่วมฝูงก็คือการเป็นครอบครัว ช่วงบ่ายของวันนั้น พวกเขาพบพื้นที่แอ่งน้ำลึกกลางโขดหิน มีพืชพันธุ์มากมายขึ้นเขียวอ่อนดังสัญญาณแห่งชีวิต มันไม่ใช่แค่จุดพัก แต่มันคือที่พักพิง เหมาะสำหรับการให้กำเนิดใหม่ ขณะฝูงกำลังกินหญ้าและพักผ่อน แมมมอสตัวหนึ่ง ส่งเสียงร้องเบาๆสั่นเครือ ไม่ใช่เสียงเตือนภัย แต่เป็นเสียงของการเริ่มต้น เธอยืนอยู่กลางแอ่งหญ้า ตัวยังเปื้อนโคลน แต่สายตาแน่วแน่ การคลอดเริ่มต้นขึ้น โดยไม่มีพิธีรีตองใดๆ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีการแสดงความเจ็บปวด มีเพียงแรงสั่นจากร่างกาย และการหายใจที่ถี่ขึ้นเรื่อยๆ สมาชิกในฝูงเริ่มล้อมเป็นวงโดยไม่ต้องมีใครสั่ง พวกเขายืนนิ่ง ราวกับกำลังเฝ้ารอพิธีกรรมบางอย่าง งาโค้งใหญ่เหล่านั้น หันออกด้านนอกเพื่อป้องกันภัย ในขณะที่ใจทั้งหมดจดจ่อกับชีวิตใหม่ที่กำลังจะถือกำเนิด ไม่ถึง1 ชั่วโมง เสียงเนื้อกระทบหญ้าเปียกก็ดังขึ้น ลูกแมมมอสตัวใหม่ลืมตาดูโลก เสียงหายใจแรงๆของมันดังท่ามกลางสายลม มันพยายามขยับขา พยายามยืน ทั้งที่ร่างกายยังเปื้อนโคลนและขาแทบไม่มีแรง แม่ของมันใช้ลิ้นเลียตัวลูกอย่างใจเย็น งวงของเธอคอยดัน พยุง ช่วยประคองให้มันตั้งตัว และในเวลาไม่นาน ชีวิตน้อยๆนั้น ก็ยืนขึ้นได้ แม้จะสั่น และเซ แต่ก็ยังยืดตัวเต็มความสูงราวกับประกาศว่า ข้ายังไม่ยอมสาบสูญ ฝูงทั้งหมดส่งเสียงคำรามต่ำๆเป็นสัญญาณแห่งการต้อนรับ บางตัวพ่นลมหายใจออกมาเหมือนเป่าไอเย็นแห่งความกลัวให้พ้นไป พวกมันรู้ว่าการรอดตายไม่ใช่ชัยชนะเดียวในโลกนี้ แต่การให้กำเนิดคือการท้าทายกาลเวลาอย่างกล้าหาญที่สุด แม้ในโลกที่กำลังจะกลืนทุกอย่างลงใต้หิมะ แมมมอสก็ยังคงเขียนเรื่องราวของเผ่าพันธุ์ตน ลงในหน้าประวัติศาสตร์ ด้วยเท้า งา และเสียงลมหายใจอุ่นๆ กลางลมหนาว
เมื่อย่างเข้าสู่ปลายฤดูหนาว เส้นทางที่เคยแช่แข็งก็เริ่มอ่อนตัวลง กลิ่นของพืชผลใหม่ลอยอยู่ในสายลม เสียงน้ำหยดจากโขดหิน และเสียงแผ่วเบาของธารน้ำแข็งที่เริ่มละลาย กลายเป็นเสียงพื้นหลังของโลกที่กำลังเปลี่ยนผ่าน ฝูงแมมมอธค่อยๆเดินตามร่องหุบเขา มุ่งหน้าสู่ที่ราบกว้างเบื้องหน้า สถานที่ที่พวกมันเชื่อว่า มีฤดูใบไม้ผลิรออยู่ ฝูงที่เมื่อแรกเริ่มมีแรงเต็มเปี่ยม บัดนี้เริ่มช้าลงจากความเหนื่อยล้า และการเดินทางที่ยาวนาน โดยเฉพาะแม่ลูกอ่อนที่เพิ่งให้กำเนิด บางตัวแสดงอาการเจ็บขาเล็กน้อย จากการเดินบนพื้นน้ำแข็งมาหลายวัน แม้กระนั้น พวกมันยังคงเดินไปพร้อมกัน ไม่มีตัวใดถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ท้องฟ้าที่เคยเทาหม่นเริ่มเปิดกว้าง เส้นขอบฟ้าปรากฏภาพของที่ราบโล่ง ไม่มีหิมะ ต้นไม้ ไม่มีแม้แต่เงา แต่กลับเต็มไปด้วยหมอกจางๆ และสายลมอุ่นจากใต้ดิน นั่นคือทุ่งควันร้อนที่แมมมอธรุ่นแล้วรุ่นเล่าเคยผ่าน เป็นสวรรค์แห่งสุดท้ายก่อนลมหนาวจะหมดไป แมมมอธหัวหน้าฝูงหยุดยืนอยู่บนโขดสูง มันกวาดตามองรอบๆ เหมือนกำลังวัดระยะทางสุดท้ายก่อนตัดสินใจ มันส่งเสียงร้องต่ำๆ ก้องกังวาน ไม่ใช่คำสั่ง แต่เหมือนถ้อยคำที่แปลไม่ได้ที่พูดกับโลกเบื้องล่างว่า เรามาถึงแล้ว ฝูงเคลื่อนตัวลงไปช้าๆ พวกมันเหยียบย่ำพื้นหินร้อนที่ยังมีควันระเหยขึ้นมา เหมือนกับกำลังเดินเข้าสู่ดินแดนในตำนาน
แต่ในทันใดนั้นเอง เสียงอู้อึกจากโลกมืดก็กลับมาอีก เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มสาดลงมาเต็มที่ เจ้านักล่าก็กลับมา กลุ่มหมาป่าไดวูฟที่เคยถอยหนีกลับมาอีกครั้ง คราวนี้พวกมันมากันเต็มฝูง มุ่งตรงเข้าหาลูกแมมมอธที่อ่อนแรงที่สุด ฝูงแมมมอธแตกกระจายเป็นวงล้อมทันที งางอนยักษ์แผ่พร้อมกันราวกับกำแพงหิน เสียงคำรามของแมมมอธตัวผู้ดังลั่น พวกมันพุ่งใส่หมาป่าโดยไม่ลังเล ดินแถวนั้นถูกกระแทกจนปลิวเป็นฝุ่นฟุ้ง ลูกแมมมอธหลบอยู่หลังแม่ของมัน เสียงร้องของมันสั่นกลัวแต่ไม่ถอย การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นการประกาศว่าเรายังอยู่ แมมมอธไม่จำเป็นต้องฆ่าเพื่อเอาชนะ มันแค่ต้องยืนนิ่งพอ แข็งแรงพอ และกล้าพอ ไม่นานนัก ฝูงหมาป่าก็ยอมล่าถอย พวกมันอาจไม่ต้านทานความสามัคคีอันเหนียวแน่นของเหล่ายักษ์ขนยาวได้ เมื่อทุกอย่างสงบ ฝูงแมมมอธค่อยๆ เคลื่อนตัวอีกครั้ง ลมหายใจอุ่นประทะอากาศเย็นจัดเหมือนกับควันที่ลอยจากหินร้อน พวกมันเดินต่อไปอย่างมั่นคง โดยไม่หันกลับ เพราะแม้ทางข้างหน้าจะไม่แน่นอน แต่พวกมันก็เลือกที่จะเดินต่อ เพราะการเดินต่อคือสิ่งเดียวที่สัตว์นักเดินทางอย่างแมมมอธทำมาตลอดประวัติศาสตร์
พวกมันมาถึงทุ่งโล่งเบื้องล่างที่ไม่มีหิมะอีกต่อไป พื้นดินแห้งกรังเต็มไปด้วยรอยตีนของฝูงที่เดินมาก่อน ราวกับว่ามีเงาของแมมมอธรุ่นเก่าคอยนำทางอยู่ตลอดเวลา ลมอุ่นพัดผ่านต้นหญ้าที่เพิ่งงอก ราวกับสายลมกำลังปรบมือให้เหล่านักเดินทางผู้ไม่ยอมแพ้ เสียงฝีเท้าเบาหวิวลง เพราะพื้นดินไม่แข็งกระด้างอีกต่อไป ลูกแมมมอสที่เคยล้มลุกคลุกคลาน บัดนี้สามารถวิ่งเต้นได้เอง มันเหยียบย่ำพื้นดินใหม่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ดวงตาของมันเปล่งประกาย เปล่งประกายแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หัวหน้าฝูงยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าใหม่ มองย้อนกลับไปยังเส้นทางที่เพิ่งผ่านมา ธารหิน หุบเขาน้ำแข็ง ป่าร้าง และเงาควันไกลโพ้นที่มนุษย์เคยยืนอยู่ ทุกสิ่งกลายเป็นความทรงจำ แต่แมมมอธจำได้ เสียงของลม เสียงของหิน เสียงของดินที่สั่นสวมันได้ยินทั้งหมด แม้ไม่มีภาษา แต่ธรรมชาติก็คุยกับมันด้วยความรู้สึกที่ลึกกว่าคำพูด เมื่อดวงอาทิตย์คล้อยต่ำ เสียงบางอย่างก็ลอยมาในอากาศ เป็นเสียงร้องไห้เบาๆจากที่ไกลออกไป เสียงของทารกมนุษย์ ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินตามขอบหุบเขา อุ้มลูกไว้นั่น เธอหลงทางจากเผ่าและดูเหมือนหมดแรง หัวหน้าฝูงแมมมอสได้กลิ่น กลิ่นมนุษย์ที่ไม่ใช่นักล่า กลิ่นของผู้ขอความเมตตา ไม่มีใครเข้าใจกระบวนการตัดสินใจในหัวของมัน แต่แมมมอสเดินเข้าไปใกล้ ผู้หญิงคนนั้นชะงัก ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นกลัว แต่เธอไม่วิ่ง ไม่ร้อม เธอแค่ยืนนิ่งราวกับกำลังยอมรับโชคชะตา และในนาทีนั้นเอง แมมมอธหยุดอยู่ห่างเพียงไม่กี่เมตร งวงขนาดมหึมาของมันยื่นออกมาอย่างช้าๆ แตะเบาๆไปที่พื้นรอบๆที่ผู้หญิงสาวยืนอยู่ เหมือนจะบอกว่าปลอดภัยแล้ว เธอนั่งลงช้าๆ ซบตัวกับหิน มองดูฝูงแมมมอธที่เดินผ่านไปทีละตัวทีละตัวอย่างสง่างาม ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือน้ำตาแห่งการได้เห็นตำนานด้วยตาตนเอง หลายพันปีผ่านไป แมมมอธกลายเป็นเพียงฟอสซิลในพิพิธภัณฑ์ กลายเป็นลายเส้นในถ้ำ และกลายเป็นเรื่องเล่าของนักล่าหิมะ แต่ไม่ว่ากี่ยุคสมัย ชื่อของ Stepped Mammoth ก็ยังดำรงอยู่ในห้วงความทรงจำของพื้นดิน เหมือนรอยเท้ายักษ์ที่ฝังแน่นอยู่ใต้ธารน้ำแข็งไม่คือจาง พวกมันอาจไม่ได้อยู่กับเราอีกต่อแล้ว แต่เรื่องราวของพวกมันยังคงเดินต่อในหัวใจของมนุษย์ผู้ไม่ลืม
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ